เมืสูงเงาพิลาวเป็นยาไหลโดยการจังขวายการเสียนปลายรอยจังมายายปอกกันสองเชียงต่าหนึ่งเมื่อไดดีมอบลองเจ้าพุ่งโจลลว่าปีสองหิ้งเศ้าวหาป่องว่าปีหน้าในเตก่อดดังลงป่องจึงอันในมั่นเจ้าอันใดนมั่นใจลาตีเมืองกุดโดน้าคนเมืองแหล่คนดังนำ bí na này theo lại liên quê bí nào họ nấp gần lại đa không chịu hát lạt hát ụp hát khét có giảm biên quá. bỏ kha cả đôi anh khờ la ba hai chỉ riêng ở 10 chỉ riêng mương lối thì họ load tức làm cái này liên sút ma có ồn ào quá, khâu la này khét này anh ba đấy có đang bóng dưng เฮอมีมาอันนันก็เปลี่ยนกว่าไรเออก u ยกำพาย่อมผ้มาผ้าย่อมพา้าผ้ามันย่อมผ้าผ้าขี่ย่อมผ้าผ้าอันนั้นได้ว่ากัน,ป,น,นปีนอกอนงไรแต่เรเปลี่ยนมาลงออซึ่งเมืองลอยดา่างตีแล้วพเพื้นเฮ็ดลาเนี่ยตีแล้วกวนเมืงเองเฮ็ดจอมผืนกันเจรอืเขาได้มีป่าดีไว้ เดี๋ยวปาติเขาเจะได้ขึ้นมาเปลี่ยนธรรมดาถูงบองจริงมไม่ได้เป็น่ินเลอะภายซึ่งก็มีลองกุ้มกัมแรทิ้งไว้ภายการศึกษามนั้นก็ป้ายปัญญาการเฮียนหูนจ้ไในก็ได้มีเมือนแเมืองไทยตั้งไว้กระสวงนั่นกระสวงนหนเหมือนแเอาขาผู้ปีหนอ่าลหลไรเฮ็ดสังลาเนี่ย ป่อว่าอยู่เดียนี่ยกำก้องสิได้อุบแล้วทิ้งแล้วมึงรวยเขาเออนี่มันไปเดิมทนกักนเวลาที่ไรมีหลวงมอจึงอันลูกดีกวนมึงสิได้มาอ่อนหูผายกลางมึงผายพกป๋องรองขึ้นอยอะซึกก็ผายซึกกควิกุ้งกับปีเราเท่าไหร่ปีสองหิงสาหา่าตาพงเจีออกมาลานว่าเตมีหลวงมองจึงหอดหอดขึ้นมาอันไหน 拉帝嘿帝拉來嘿來過李玉陽李陽啊會卡的邊特巴拉的龍貓真過來拍幾行呢前輩開會門定2025年那要開寒待米龍貓真1900大安定新來這邊很開別要果米龍貓真過大卡龍哈塔那卡哈 ดาวพุ่ง่ยอห้า,หาต้มงห้าดาน้องเขียวอยู่เดี่ปรารีกุ้เมืองก็เลยเตะกันเขียนมองกรดันเสีมยมการือแต่ไอ้ขอดมาเป็นลวงของสุ่ปีสมัเศร้ากปีนองเข้าขาอันหนห้เีเรามีน้ำกัดเหมือนกันปอลาเดียวเฮดไรลาเดียวตึกไรเหมือนนตึ๊กมั กวยก่าลาวาติโกดั่งนูมองซิงอันวันนั้นยังเหลียบติง่ายสีตึกมาเฮาดูก่อนอย่าล้าล่ะแลได้พื้นเดียนอุบปึ้งพ่องับมันเขาฮ่อไรตึกไรแล๋เต้โคมมือกะนั่งคนเบิ่งสิได้โกรดดั่งนูมองซิงกะนั่นกวยอ้ำจะร้องหยังกวยก่าป๊บป่องอันจิงหื้อทิงอันจิงหื้อดอยแดนจิงหื้อดอกมึงๆดอกตียอมฮับอ้ำยอมฮับอ้ำนั่นก็เป็นไรบ่จุ้มยิ้ม ก็กับเนินเมื่อความตงจริได้ยอมพับกันขึ้นกันนั่นก็หยุดปีหนออเข้าไปแต่เขาในยังไปมีดวงวังจริงอ่ะปาดีมา่อสูงจริได้ตับสิจรจรได้เขาในก่อตั้งมาในหกสิบปีอ่ะดันเดียอนี้คนเมืองในนำทุนที่ว่าเรื่องนั้นนี้ q u ธรรมดาปางผ้าสือเทียนคุณเสียงคือได้ไปหันขดพอได้ก่อตั้งกันมา มัก็เท่าเท่าอยอตายหกสิบปีไปไม้พงดาวพงเกี่ยวเขาติกหาขึ้นมากวุวยสมาปีหน้าสองอินรีาพสาหร่าอนพ่อได้โกอ่ะง่ายเฮ้มันจะราดเมื่อวันที่สิบแปดนี้เมืองกุดหลายวันฝนมาในกลย้ยปีนอนอะไรนองเขียวเขายื้อไรยอกเมยยอก่เมืองกุดก็ขี่แข็เมืองมิดย,ออยาอหยาดีงามเมืองสีป่อก็ซิมไรเดสิเอร์เซต วออกว่าหืาเปอร์เซ็นต์หืออีไงอ่เปียกว่ามึงหยลยตสบนํำการทหารอ่ำง่ายอ่ำไปมกูอ่ีติดต่อไตติดต่อไหติดต่อฟนข้อดีเปียกว่า,า,วา,วา,วาลงป้องชิง,ป,งปีน้องรยปีหน้าเอออนก็ใครมันถึงไหนอ่ะใครจังเลือนมันเทียงรู้่านะ่ะสังมันจังไร ใครหันปลาดาทิบยดีจอมจึงหลงปีนาลอยเาไดวเป็นกอ้อนลอยได้เปนพายกัดแขนมอกา,าหีเล่เซียวมอกา,าหีสันิจ้าสิวันให้ปีนาเขาว่ากุยกับปีนาได้ไคก็ว่าเดียวเราเดียวกอนขวลเลาุนเมียไหร่เอ เออบอกว่าอารมการอาวีเหนือดับซิรอกเข็งทุนมยันไหยได้เป็นพวนหูผายดับซึปีสองเอง้หาหา้าเดี๋ยวเราเลีล้ยวก้อนขอขอมาอนอเมึงเมึองรอเข็งกัดเย็นเนี่ขาว่าสึ่งนั้นปีนอ่ะกกาเออดีในดีนั้นเปลี่ยนไหลไรได้สามมันหมดมาเอเขาเขาตึ สิเล่ซิมล,ะละา,ายียนแข็งลาลากล้องกลางเป็นเยี่ยมเป็นเยี่ยมไหมกูก็สิเล่หันกันเนีย่ยเออเสียบ้านของนายมาหลานนี้ไปตั้นถึงปีงสองเฮงเศร้าหาปีนาได้มาไม่ได้กล้วยเมอือไรมึงหลังแข็งเออดีในพี่น้องทั้งหลายเตมีเมืองก้อนขอบอสองเมืองหา้า่าทเนอจีนัยเออดีอาไม่ปอขามาโดย อเอรอเอออาการอามีเขาปืนเผ่าก้อนขอจำหนังกวนโหทุนแม่ไหนลาดไว้ตีเยเศร้าหางเขาก้อนขอหนึ่งสองเทียนไนอ้ก้อนขอ 3. กูก้างก้อนขอ 4. ว่าก้อนขอ 5. ไตก้ขอเจ้าก้อนขอก้อขอในาบก้อนขอพักหา พักท,ที่พักหลืออํำพัดเอิมพัดตึกมีเสือสสงเหล่ากำกองใอ้เกมขอนย้อนเงินปีกินคนมึงหกสิบปีก้าวหน้าคืบหน้าเลยเปิดในก้อนขอวันเนี่พวิน้องเข้ามามันมีข่าวมาเทียงว่าจังเม,มืองขางเลยเขียข้าชินอาหมีได้ตับสึกหางเขา เขาในกอให้งานเผาหันติโตอ,อ่องตีอ่องมันซิกมันดีซิงไว,วยนำไหนยอดดีมึงค่ะปีสองเฮงเศร้าหาปีน้าได้ค้างเดียวก้อนขอเที่ยมเออดีอามไม่ย่างเผอกย่างเหลียวบะเมา่ขาดด้วยวันมาได้กเงียบเดียวก้อนขออะไรเหมือนกันพี่น้องเขาว่าเขียนเดียย่างเหลียว่าหมี่เป็นเขียนอยู่ห้าเขียนเดียผ้า มือยางหรือย่างแหลงก้อนขอโบไัยเด้ไตเนี่ยฮักน้าใส่ท่องเออพะพะก็ออก้อนขอบ่ไัยเด้สิกไต่เนี่ยดถูกเสี่ถูกเน่ถูกตีจำเส่ซ้อมทวนเยาว่ากำกองย้อนกินเขาบนมึงสังเหล่าสังเหล่าการซิกกองกังหมังมือยินยามการวางแผนการกองไก่นอกมึงลองพองหุ่มม่มเฮ็ดอหุ่มกันไล่ซื้อใน เปิ้ลป้อดิ้กก้อนขอของเผาเฮ็ดสังเวยเขาดึกก้อนขอพักาาหายนะพี่น้องครับเออไอ้ก็อยากไปเปิ้ลฮัดหลาดเปิ้ลฮัดเฮ็ดไตฮัดหลาดกุ้ยมหมัดเฮ็ดจ้างปองหลองสังาวยมาได้ยืมอเมื่อไรก็ไรเนี่ยก็ได้ยินนะซิกไต้ก็ได้ม่าหัวอ้ไรก็ได้หัก ก็ดางดับซิกมาน่อางาบอกหกสิบสี่มหาทีวีดางข้างหอเจ้าสวยเดียวเจ้าผ้ามืองยองหุยดางไห้บรรพบุรดางปืนไต้เนี่ยให้งานข่าหาในติดโตเนี่ยเมื่อาโพติวิเขายืดดางยันไหลเจ็ดวันก่อนขอเจ็ดวันเนี่ยไ้เลยก่อนขอดางวันกุ้ยกะวายเสียเจ็ดวันเราเลยเลียงไปปุิวิญเขาผมมองเขาเนีดยเรียนหนัง่ายมีนางหลายมาถึงที่เมืองไทยนี่ ไปมันตั่อนขอเจ็ดวันเนี่นะเพื่นได้อยากไว่าเจ็ดวันละเจ็ดหรือเนี่ยเจ็ดปีเออแบนั้นละเจ็ดแปดปีเเปิ่นอ้าเนเฮ็ดไว่ดําเพื่อน,นได้หัดหันด้ไต่หันปุติวิงเดียมไปขึ้นสิแดลถังอยางมันไม่มาอา้าติโกสุมาติโกม,กมกีมันเห็นเยี่ยงบนกอะไรก็ได้นี่ แต่เดี๋ยวหัวมันออมึงเลยมันบิลีลายเนี่ยไอ้ในปลายมุ่นได้หมอโอ้ได้มีแบบในโองเลยในเสร็จเลยปลายมุ่นอันหันผาหางตั้งต่ดอกจุยย่อันดอกเขาไว้เออมันเปลี่ยนได้วันเหมือได้พี่น้องทั้งหลายฮัดตุ้มันเดียวกับพ่อเหมืดีกันโตมานเรียนเจ้ามันเหตุการณ์บัณฑมานเนี่โตต่างโลกล้างนางมีมานเนี่ยเปลี่ยนได้แล้วไงอันในไต่เงี้เอาพันปลายในมือปุริบิงเรียนปลายตั้งย่าง เขาหันที่อะไรเขาถางเยอะม,ม,ามากมากๆในยื่งก็เรอปีเ,ปเ,ปเขาเขาเรื่องกัดแขนลูกเนี่ยตึ๊กมาได้เด้กยถีก็ตึ๊กปีก็เกขาเปียนีลยุ่ไรเนี่ยในไปวนไตสิไตเออไตได้ไหว,ไไวกันลองก็ขอกรอนขอพระพาวกิ่หมายพงด้าพงเกี่ยวจอมพันด้าพุเกี่ยวอามาละเเต ก่อังโงบองซิมปีน้าฮัลคือดีง่ายพี่น้องเฮาครับทําง่ายปอเฮ็ดไดได้จอัวาเฮาติกกันเวียงเฮาไเมืองเฮาะเขาก็ติกไล่่นั่นน่ะกูวันนั้นเปิ้นจะลงพงหลายๆกํากองเฮ็ดการ่เออได้สิเปิ้น yêu tiền thì cướp mương hệ xí cái lý cỡ nào cỡ nào người tằm thưa má bình thường đa gọi lại này, quầy bảo hành, kinh như ba tiếng đi giang quá nữa, pin nào pin sạc sao hả, cho, ăn tí con khó, อะไรกันดีก่อนขอเมืองขังสิกขางอีตึกอ่อนขอยางผึ่งยางแหลมเจอในไตก็ดีก็ขอ้อลอยๆเอาลอยๆสูใหญ่หไปเอาวางมือไต่ในเห็ดไหนสวดน้ำเนียงในปอบๆสวดๆกันก้าเอาเมาเลยก็ไรอะนะลงพุ่ง อยู่มาหกสิบปีในซัมติว่าเอามาอะไรอะไรมึงได้น้ำมันไข่เพราะบุบลองเป็นขึ้นใหญ่เพราะบุบลองจุ่มกำกความในสังลาสังลาเนี่ยมันหูดิเยาปีน้องเขาไงเอออันนั้นก็ตรงตับปีน้องเขาปรแกรมสองมาสุงขน